เรียกพี่ว่าท่านอาจารย์ เรียกว่าท่านอาจารย์
อืมติงตองเกินไม่เอา
โอ้ย หิน
เฮ้ย
เอ้ยโยกหลบโยกหลบ เฮ้ย โยกหลบโยกหลบ เฮ้ยเฮ้ยโยกหลบโยกหลบ เฮ้ย
นี่นี่นี่ลงลงเลยมอมอมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยกหลบโยกหลบ เฮ้ยเฮ้ยโยกหลบโยกหลบ
โอ้ย เล่นไปเหรออืม
เฮ้ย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 โยกหลบโยกหลบ
อ้าวโดนโดน
โยกหลบโยกหลบ
โดนโดนโดนเขาเรียกว่าอิมบอทเขาเรียกว่าอิมบอทเขาเรียกว่าอิมบอทเรียกว่าอิมบอทนี่นิก้านิก้านิก้าปลาโหดนิก้าปลาโหดนี่นิก้าปลาโหดนิก้าปลาโหดเลยบอมบอมบอม
โยกหลบ โยกหลบโยกหลบ โยกหลบ ลงไหนดี โอ้ย ไอฮาบ้า
เฮ้ยมันมีมู่ดีกว่า
โอ้ยลงครับโอ้ย ไม่มีไอฮาบ้ากับ ไอฮายักษ์ เย็ก
ไอ้ห่า
ยกยักษ์เย็กเย็ก ตรงนี้ดีกว่า โอ้ย ถ้าลงไปเองอาจจะเองอาจจะเจอคนได้นะเว้ย มีโอกาสถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เองจะเจอ เพราะฉะนั้นเราจะรีบลงไปให้ไวที่สุดเพื่อให้เองเจอปืนก่อนแล้วค่อยไปยิงเขา ได้ยินไหมนี่คือวิธีการทางการทหาร ของ ยู เอส เอ ยู เอส เอ เขาไม่มีโดดร่มนะไอ้เหี้ย โอ้ยบนบ้านมีปืนด้วย เออแล้วนี่คือระเบิดยึดติดนะครับทุกคนหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือคาร์บอมนะครับ เอ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ธันวามีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเราจะเข้าไปยิงเขานะ เราจะแอบไปยิงเขาใกล้ๆห่างๆหัว ไม่เข้าไปในรับประชิดที่เขาจะยิงหัวเราได้ เรียบร้อย หนึ่งหนึ่งหนึ่งธันวาธันวา แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มองไอ้นาง เฮ้ย ไปธันวาธันวาธันวา เรียบร้อย เอ เค เอส ไม่มีโขบด้วยโคตรกระจอกเลย เรียกพี่ประธานอาจารย์ ลงหมู่บ้านเดียวเองนะไม่โดนยิงได้ไงวะ เฮ้ยธันวาเองเห็นเองเห็นลูกไฟเมื่อกี้ปะ อย่าเข้าไปใกล้มันเลย เฮ้ยเข้มวะ เอาไว้ธันวาเข้มวะ ทุกคนตอนนี้ธันวาเข้ม ค่อนข้างเข้ม มาโชว์ความโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจ ฮัลโหลไม่พูดอ่ะ ทรงนี้เข้มแน่เลย ไม่เอาชุดใครมาวะ
เฮ้ยเราเข้มทีเราหลุดเลยว่ะ แบบเสียงหาย
<laughs> เข้มเข้ม นึกว่านึกนึกว่าแบบเล่นเกมจนเข้ม
อืมเสียงหายแล้วบอกเตะเตะได้ไหมเอามือหนอมือหนอได้
สามตัวแล้วเบอร์สอง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนี้
เมื่อกี้อะไรอะ
เบอร์แล้ว
โอ้ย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 ฟ้าฟ้าฟีฟ่าฟ้า ฟีฟ่าฟีฟ่า World Cup สองพันยี่สิบหก
ลงกลางบ้านไปแล้ว
ไอ้
กลางบ้านอะไร อยู่ในบ้านเนี่ยกลางบ้านอะไร
ไอ้จังหวะโคตรเหี้ย
โอ้โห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 
โอ้สลบทั้งหมดเลย
เออ mythic อะไร ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเดอร์
เลย
เอ้ย
เลยไปดูดิ เต็มที่สุด
เราไปดูอะไร
สกูบี้ดูบีดู where are you
โอ้
ฮัลโหล
สุดยอด
ฮะ เอ้ยบุญหลายอะไร
เดินทางไป
โอ้ย
นี่แหละ
ฮะ
ท่านมาคุยกับฝรั่ง
ฮะ
ไอ้ด่านนั้นผมหา
ค่อนข้างฝรั่ง
โอ้ยฝรั่งไง
อะไรอะไรวะ
ฝรั่ง
โอ้ยเงียบด
อาโหลอาโหล
ี
ที่จะด่านนะด่านแปลก
เองเองไม่ได้เปิดไหม
อืม
ๆอืม
เองเองพูดภาษาฝรั่งดิ Hello what's your name
ต้องรออาทิตย์หน้าแล้วมันจะปิดละ
Hello
Hello what's your name
จุดด่านนี้ด่านเก่าแต่
เอ้ยพูดดิพูดดิ
มา
แป๊บนึง
สองสามปีแล้วมั้ง
หาที่เปิดไมค์กัน
แล้วมันกลับไปกลับมาทางหาไม่เจอ
อันนี้คนไทยไม่ใช่เหรอ
เออคนไทย
ของเยอะนะ ของเยอะไอ้ตึกพังๆของเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตายพี่คิดว่าชนะไหมครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
ตีตานี้พี่คิดว่าชนะไหมครับ
ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่ว่าอาจจะแพ้
อืม
อืม
คนที่ไหน
คนที่ไหน
เอ่อ ภาคกลางครับ
บอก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 เกาหลีเหนือบอกเกาหลีเหนือ
แล้วเกาหลี
พูดนี้พูดเสียงไม่อยู่ด้วยขำอะไร
เอาได้ไหม
ทะเลมันสีดำ
เพลงสีดำเหรอ ลองดูลอง
เยี่ยมตายแล้ว
นี่ลุงไม่ตายแล้วเนี่ย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไอ้ตีเอ็งหลุดขำมาไหมแล้วบอกอยู่บอกอยู่เกาหลีเหนือ อยู่ไหนมันอยู่ไหนพอยพอยดิพอยดิ
ทำไม ทำไมเสียงพี่ชัดจังครับ ไม่เสียง
เขาบอก
เสียงไม่พี่ชัดมากเลย
บอกยุ่ง ยุ่งอะไรอ่ะยุ่งอะไร
เบอร์ไหนล่ะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เบอร์อะไรโอ
เออ้ เบอร์สามครับ
เออเบอร์เบอร์ห้าครับ
ของท่านก็ชัดอยู่แล้วนี่
ผมผมผมเบอร์ห้าครับ
ชัดอยู่แล้ว
อืมปิดไม้ด้วยนะ
อืมปิดไมค์ด้วยไหม
เออข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งเจอคนไทย
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง
ปิดแล้ว
พาไปกดด้วย
ผมเล่นมาสามสี่ห้าเดือนเพิ่งเจอคนไทยเป็นครั้งแรกเลย
อ๋อมาดิเขามาเข้ารวมกลุ่มกันไหมจะได้มาคุยกันรู้เรื่องมั้ง
เออไม่เป็นไรครับ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
เยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ว่าจังหวะจังหวะจะเจอทีอะจะเจอแต่แต่เดือนเนี้ยเดือนนี้เจอหลายคนแล้ว
อ๋อ ครับ
ปิด
เพราะว่า
เพราะ
ของ
ของก็จะไปเห็นพี่เขาสองคนนี่แหละ
พี่เขาสองคนเนี่ย
โอ้เสียงไมค์พี่แกโคตรชัดเลยอะ
ทุกวันเนี่ยวันมา
เนี่ยว่ามาดีกว่า
เวทดี
เอ้ย เอาจริงก็ชัดนะ
อืม ตุ้ม
เพลงอะไรวะ ฮะ
<laughs>
โอ้เอามาเป็นบีดเลย
มี
มีแค่สกบสามเออสกบสองสกบสาม
ปี๊บไปดิปี๊บไปดิปี๊บ
ด่านนี้มีแค่สกบสามไม่เคยเจอสีดี
เนี่ยสีที่ผมไง
อืม
สีที่ผมไง เนี่ยใช้อยู่เนี่ยสีเนี่ย
แต่ยอมรับนะมันบอมทั้งตึกได้
เนี่ยผมใช้ระบบสีอยู่เนี่ยเฮ้ย
คนเดียวเลย
อยู่ หมดแล้ว
เอาเอามือหนอมือหนอได้เอาใครใช้นิวเคลียร์
เฮ้ยทำไมตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน
ไหนไหนไหน
ตรงนั้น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 
ตัวไม่มีใครอยู่
อุ้ยเชี่ยมองเห็นมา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 
ไปดีกว่า ผมบอม
จะบอมเราลงตรงนี้ได้แล้ว
ไม่กล้าแล้ว
จู้จู้จู้ว้าวว้าวธันวาหลังหิน
อยู่ในวง
อยู่หลังหลังเหรอหลังเหรอหลังเหรอ
หลังหินหลังหินหลังหินมาแอบหลังหินมาแอบหลังหิน ชุบชุบ
หลังหินหลังหิน
ชุบแอบหลังหิน
เราอยู่
เออบอมให้บาดเจ็บบ้างไม่ได้เนาะเอาตายทีเดียวเลย
ไม่ตายครับไม่ตายครับ
ไม่เป็นไรพี่
ผมสุดโหด
โดนบอมเนี่ยโดนบอมเรียบร้อยเนี่ย
อะไรเนี่ยไม่ตายเนี่ยเอ้ยดูไว้
ตึกห้าชั้นอ่ะหมดตึกเลย
ดูเพิ่มไว้ เอ้ย ต่อยไหม
เหี้ยท้าตีท้าต่อย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เชี่ยมันแม่นจังวะไอ้เหี้ยแม่งเข้าหัวกูแม่งเข้ากระบาลกระบาลกูเต็มเต็มเลย ไปหาลากใส่ มันอยู่ในหมู่บ้านนั้นแหละ จะได้ปะ
เออ
ท่านว่าเสียงจากข้างหลัง เชี่ยเอ้ย
เอ้ยหน้า
ฝั่งนั้นแหละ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 
ข้างหน้า
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ท่านว่าท่านว่าท่านว่าเฮ้ยเชี่ยอย่างโหด
โอ้ย เอ้ย โอ้ย เออ
มียาปะมียาปะ
มีมี
อยู่เลยอยู่เลย ตัวนี้กูคุมเอง เออจะเป็นไรไหมถ้าพี่เข้ามาช่วยผมสัก
โอ้
สักสักครู่หนึ่งได้ไหมพี่
เดี๋ยวจะวิ่งไป มันจะได้หรือเปล่านะ โดนระยะไกลระยะไกลอะเบอร์สี่
ระยะค่อนข้างไกลเลยครับ scope scope สองอันมีค่าผมเล็งไม่ถึง โอ้ย
ไกลอ่ะ
ไกลมากครับโอ้ยโอ้ย
เลยเลยเลย อยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
โอ้ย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 อยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น อยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ไหน เคยเคยเคยอย่าอย่าดักมา
อยู่ซ้ายมือซ้ายมือยิงมาซ้ายมือ
อ๋อโอ้โห
ไว้ ไว้
อยู่ไหนวะ
ครับ
ไหนวะ
เรียบร้อย
ตายแล้ว
ยังไม่ล้มใช่พี่ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม เอาล้มแล้ว ยิงเลย ยิงเลย
ไหน ยิงฝั่งขวาเหรอ
นี่เหรอ
นี่ทำเท้านี่ทำเท้า
อืม
เว้นของสูง
นั่นนั่นนั่น
อ้าวสกบสอง
เอ้าเรียบร้อยเราฆ่าว่ะเราฆ่าว่ะ
สก สก
เลย
ฆ่าฆ่าฆ่าเมื่อกี้เราฆ่า
สกบสองพิชิต สกบสองพิชิตบัลลังก์ ไม่จะยิงทำไม
ซ้ำศพไงเขาเรียกว่าซ้ำศพ มีซ้ำศพซ้ำศพเขาเรียกว่าแค้นส่วนตัว
หมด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 
จอห์นวีเกน มีไหนมีไหน
หมดหมดหมดเอ้ย ทันปะ อย่าเพิ่งเข้าไป
เอาไปเข้าวงเข้าวง
เข้าวงเข้าวง ครับพี่ครับพี่
ถือปีนวิ่งจะรู้
โรลี่ เก็บปืนไอ้เหี้ย โอ้ย พี่แกยังไฟอยู่เลยอะ
เออพี่พี่พี่เขาพี่เขากำลังมาแรง
โอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
บอกบอกพี่เขาเดี๋ยวมาบอกเราทำไม
เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
มาช่วยยิงพี่อะ อยู่ไหนวะ
ตรงนั้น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  ลืม mark ลืม mark
มาไหน
นั่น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 อยู่อยู่แถวๆนั้นน่ะอยู่หลังหินอยู่หลังหินอยู่หลังหิน ตรงนี้ airdrop
ไปไป
ตรงนี้ airdrop อย่าเข้าไปเก็บนะ อันตรายอันตรายกว่าหลังหินอีก ตรงนี้เองเดี๋ยวกูคุมหลังหินเอง เรียบร้อยเรียบร้อย หมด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 
ตายไปเถอะ หมดหมด
เป็นแรงอย่างนี้นะ เออยิงเป็นกลุ่มดิ
เฮ้ย ทันมา ตรงนู้น
เห็นแล้ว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 
โอ้ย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  ฮอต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  เพราะว่าเราเสียเปรียบในตอนนี้เราอยู่หลังวง
เออโอ้โห
โอ้ย
เอสจี
ทันวะ
ไปกิโลแล้ว
ทันวะทันวะทันวะว้าวว้าวเจ้ารอดได้ไงเนี่ย
อุ้มลงก่อนอุ้มลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยว่าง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 
โอ้ย
ว้าวว้าว ว้าวคนกระจอกเลยเฮ้ยอะไรกัน
โอ้ยไอ้วง
ผมทำดีที่สุดแล้วพี่ผม
รับดี
ผมผมทำดีที่สุดแล้วผมผมโดนคนใต้ยิงคนใต้ยิงค่อนข้างแม่นเลย
อันตราย
คนใต้อันตรายเนี่ย คนใต้แม่งยิง
โอ้ว่าเราต้องกลับอ่ะ
เออ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่ มีหน้ามาถามว่าตายแล้วเหรอ
เออกระสุนออกนัดเดียวหลงแบบดีอีกแล้ว
ไอ้สิทธิ์ล็อบบี้นะ
อือฮึ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขายังมีหน้ามาถามนะว่ากูว่ากูตายแล้วเหรอ ฮัลโหล
เอ้า เอ้า PUBG หลุด
เอ้า
เป็นแรงใช่ไหม เออจริง
อย่างโหด
ไอ้ยพูดอะไร เปิดไมค์เหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เปิด เฮ้ยเก็บไว้
ปิดไมค์แล้วปิดไมค์แล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่เออ
โอ้ยแต่รอบนี้เราแต่แต่ตอนนี้เราฆ่าได้หนึ่งคนเลยนะเว้ย
เออ เออมาไกลจัดอะ เออทำไมเลเวลเองเลเวลเองกับเลเวลเราเราค่อนข้างต่างกันเลย
อีกไกล
ดูดิ
โอ้ยเว้ยเราเยอะกว่าเองแล้ว
เราพิซซ่าเลยนะ โดนคนใต้ยิงเนี่ยคนใต้